สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูมาม่าผัดขี้เมาเบคอนมาฝากกันค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ ถ้าใครชอบทานผัดขี้เมาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผัดขี้เมาทะเลหรือผัดขี้เมาหมูใช่ป่ะ แต่วันนี้เราจะลองเปลี่ยนเป็นเบคอนแทน แล้วก็ยังใช้ตัวเส้นมาม่าเนี่ยมาผัดรวมเข้าไปด้วย น่าทานแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำมาม่าผัดขี้เมาเบคอนกันค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เส้นมาม่าลวกสุก เบคอน ผักคะน้า ใบกะเพรา ข้าวโพดอ่อน พริกหยวก พริกชี้ฟ้า พริกโขก กระเทียมโขก น้ำมันหอย พริกไทย ซอสปรุงรส และน้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะทำเมนูมาม่าผัดขี้เมาเบคอนนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมัน แล้วก็ใส่เบคอนลงไปค่ะ ผัดให้เบคอนสุกนะคะ สำหรับตัวพริกหรือว่ากระเทียมเนี่ยนะคะ อันเนี้ยโขกรวมกันก็ได้นะคะ อันนี้แนนแยกมาให้ดูก่อน ตอนเวลาทำก็โขกรวมกันไปเลย สำหรับเบคอนตัวนี้แนนใช้เป็นเบคอนลมควันนะคะ จะมีรสเค็ม หน่อยๆ โอเค เบคอนเริ่มได้แล้ว ใส่กระเทียมค่ะ พริก ขี้หนู ความเผ็ดอันนี้ตามชอบเหมือนกัน ผัดให้หอมนะคะ แค่สีก็น่ากินแล้ว ทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวข้าวโพดอ่อนค่ะ ผักคะน้า ก็พริกหยวกค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ก็พริกไทยหน่อยนึงค่ะ แล้วก็จะใส่ตัวมาม่าลงไป สำหรับมาม่านะคะ ลวกเอาแค่แบบพอสุกก็พอนะ อย่าให้มันแบบเส้นอืด เพราะว่าน้ำจะเละ เพราะว่าเดี๋ยวเอามาผัดอ่ะ มันจะเละยิ่งไปกันไหน เข้าให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะจบท้ายด้วย พริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบกะเพรา พริกชี้ฟ้าค่ะ เพื่อความสวยงาม แล้วก็ใบกะเพรา แค่นี้ ผัดแป๊บเดียวแล้วก็ปิดไฟเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็ผัดเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็แค่จัดลงจานนะคะ นี่ก็มาม้วนๆเหมือนสปาเกตตี้ก็ได้ค่ะ มันเป็นเส้นๆนะเนาะ เอาแค่พอประมาณละกัน แล้วก็พวกเครื่องต่างๆค่ะ ใส่ลงไปเลย แค่กลิ่นก็รู้แล้วว่า แซ่บมาก ตามด้วยเบคอนค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูมาม่าผัดขี้เมาเบคอนนะคะ น่าทานแบบนี้เลย ถ้าใครอยากลองทำนะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ foodtravel.tv ค่ะ จะมีขั้นตอนวิธีการทำวัตถุดิบแบบละเอียดเลยนะคะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ